นซินความถี่มาแล้วครับใช้ความถี่ แข้งขวากับแข้งซ้ายซ้ายลำตัว ขวาโดนซ้ายกินเปล่าเอายุ่งแล้วครับ ปลายยก อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครูชัยเกษตรสมบูรณ์จัดไว้ใหญ่มากครับน้องเล็กซุปเปอร์แมนเพชรบูดินเพชรจูเนียร์อาสริศก้องริมโฮมตะขาเพชรโชคชัย ส่วน ยี่สิบเก้า เพื่อค่ายมวยลูกกันทละที่อำเภอกันทรวิชัยมหาสารคามวันพิชิตกับเพชรมหาชนหนึ่งนนคุณกับตามนายพ่อเพชรนำชัยกับพลอยขาวคิงสตาร์กับลมโชย ศึกรวมพลคน เมืองเลยพอหลักบุญการกุศลโดยวุฒิเมืองเลยครับสามสิบเอ็ดมกราคมกาสิกรน้อยต่อยกับโอโรโนสอนนาลายกับเงาดำโปเต้กับเพชรกองกอยอันนี้เดือนมกราคมครับกุมภาพันธ์ก็ว่ากัน ขอบคุณคุณเมคินเกตแก้วขอบคุณคุณสำราญยิ้มแย้มบอกว่าภาพและเสียงชัดเจนเหมือนเดิม อยากจะ ให้พวกเราทีมงานรวมเด็ดกีฬาดังไปไลฟ์สด ได้ชมกันทั่วประเทศก็ติดต่อมาได้ inbox ช่องนี้นะครับใครนะลูก เจ้าฉลามหรือฉลามขาว อ๋อชอบฉลามอ๋อลุงลุงตกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงน้ำหนักเท่าไหร่ลูก อ่ะ น้ำหนักเท่าไหร่ลูก ตัวใหญ่ไหมตัวเท่าเธอไหม
เสี่ยหอยพบเสี่ยบูมด่วน
ครับครับอ่าเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงเรียงให้ใหม่พอดีลุงลืมโอเคครับเดี๋ยวลุงเรียงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลุงประกาศบอกเด้อครับผมขอบคุณครับ
ดูครับคู่นี้ไปกับสองหมื่น
แชร์แชร์หน่อยแชร์ติดตามหน่อย
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
บาทชี้ขาดกันดีที่สุด
แม่ตอนนี้ให้แชร์เยอะๆหน่อย
ครับ แชร์กันไปเยอะๆครับแชร์ไปเยอะๆ
ซ้ายเบนซิน ขวาทันเทพจานีทัพฟ้า
คุณปริญญาถามมาว่าคู่นี้ใครกับใครเอ่ยคู่ที่สองของการไลฟ์สดครับแดงเบนซินศรีสวัสดิ์ยิมจากมวกเหล็กสระบุรี น้ำเงินคือพันเทพจานีทัพฟ้า
หมด ยกที่หนึ่ง
พักสักครู่ ยกที่สองครับ เบนซินศรีสวัสดิ์ยิมจากมวกเหล็กสระบุรี
ดูครับ
น้ำเงิน
ยกที่สอง
พันเทพจานีทัพฟ้าจากเหล่าเสือโก้อุบลราชธานี
ซ้ายเบนซินขวาทันเทพ
แดงในซ้ายธรรมชาติ ประเภทซ้ายทั้งแถบ ส่วนน้ำเงินก็คือ ขวาทั้งแถบเหมือนกันครับเนี่ยฮะลูกเหลี่ยมลูกบิด น้ำหนักของทั้งคู่ด้วยนะครับยี่สิบห้ากิโล น้ำหนักน้ำหนักนี้ได้กันนะฮะ <laughs> บิ๊กแบ็กว่าคู่นี้ไม่สนุกเดี๋ยวสักครู่ ใจเย็นๆ ดูของดีต้องรอให้เขาดูใจสักสักยกสองยกหน้ารับประกัน เพราะว่าน้ำหนักมันได้กันอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับมันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับ อ่าหมัดซ้ายโดนเตะขวาแรก หมัดซ้ายเตะซ้ายไม่ดูรูปร่างตอนนี้ของเบนซินเนี่ยเริ่มจะโต เพราะว่าน้ำหนักที่ต่อยปล่อยขึ้นมาจาก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คือคือคุมน้ำหนักน้ำหนักเนี้ยมานานมากครับเกือบสองปี มาปีหกสามปล่อยขึ้นมายี่สิบห้าแล้วจะไปยี่สิบหก ยี่สิบโอ้ยมอนยันหลัก แม่ถีบใกล้ๆ ขยับแล้ว หมัดซ้ายโดนขวาคืนแข้งขวาแข้งซ้ายแข้งขวาเอาคืนครับจับแล้วครับในมีตีไหม ตีครับ ตีครับแต่ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจน พักครู่เดียวพักครู่เดียวครับเดี๋ยว
ตามตามเป็นก็ใช่
แดงคือเบนซินศรีสวัสดิ์ยิมจาก มวกเหล็กสระบุรี น้ำเงินทันเทพจานีทัพฟ้าจากเหล่าเสือโคกอุบลราชธานี เดินเลยครับขยับเลยครับ น่ารักมากครับมวยคู่นี้เตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นมวยมากเหลือเกินครับ ทั้งคู่ เพราะว่าดูดูเกมดูการยืนมวยนี่สวยมากครับ เกมการยืนสวยมากจริงๆ โอ้ถ้าถ้ารุ่นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากิโลกรัม ระดับนี้แล้ว แชมป์ภาคกลาง แม่น่าสนใจครับว่าแชมป์ภาคกลางเนี่ยนะฮะ เบนซินศรีสวัสดิ์ยิม ทำเนียบแชมป์ต้องมีจารึกเอาไว้ครับ แต่ว่าทางภาคอีสานเนี่ย ทันเทพจานีทัพฟ้าชื่อเสียงนี่โด่งดังครับตัวเลยครับ
ยกที่สาม
ขวากับซ้าย ซ้ายกับซ้ายขวากับขวาและซ้ายมาแรกเลยครับ
ชกไปที่ไปได้รู้
เข่าขวาเข่าขวาบิดมาตีซ้าย ซ้ายตีซ้ายโต้ขวาตั้งตั้งไม่ได้ครับไม่ให้ตั้งเลยฮะ เริ่มเข้มข้นแล้วครับ เริ่มเข้มข้นแล้วครับ ขยับยกแข้งซ้าย แข้งซ้ายสองเม็ด ต้องโต้นะครับมวยคนละทางออกก่อนออกก่อนได้เปรียบ แข้งซ้ายติดบักมากครับอ้าวโอ้สายตาอวดสายตาแล้วครับ ทันเทพ แข้งซ้าย คืนด้วยแข้งขวามาที มีโต้ทุกดอกโต้ทุกดอกนะครับ
ซ้ายของเบนซินขวา
จับแล้วตีจับแล้วตีครับนายพอกัน พอกันแล้วครับนาย อย่าวืดนะอย่าวืดเลยเชียวนะ พักสักครู่ครับท่านผู้ชมหมดยก จากทีมงานบุมเด็กเซียนอัดฉีดหนึ่งกระปั้นให้เบนซิน เอาตามกันต่อยกสี่ ทีมงานสดตลอดถามว่าที่ไหนครับที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ รายการศึกดาวรุ่งบูมเด็กเซียน เข้มข้นมากครับท่านผู้ชมฮะ เข้มข้นมากเลยครับ
ลุงหูก็ไม่รอฟังจะได้รู้ว่าลุงอ้นเข้ารายการหรือไม่เข้ารายการ
แข้งซ้ายซ้ายกับขวาครับ ฝีมือดีทั้งคู่ครับ เบนซินมาจากมวกเหล็กสระบุรี ส่วนน้ำเงินมาจากเหล่าเสือโก้ แข้งคนละทีแข้งคนละทีมีโต้ตลอด มีโต้มีเถียงตลอดนะครับมาอย่าวืดนะเบนซินแม่วันนี้ทันเทพนิ่งมากครับ แข้งซ้ายแข้งซ้าย แต่ยกบังแล้วรอโต้ครับทันเทพ โอ้ยโดนต่อยซ้ายอย่าละมานะอย่าละมานะครับ
ถึงยกที่สี่
ต่อยซ้ายอีกแล้วครับ
ของมวยไทย
บิด บิดตีได้ไหมชัดเจนใครชัดเจนกว่า ซ้ายเลยมาสองเมตรเข่าขวามาสองเมตรคืนมาซ้ายเข่าขวากลับซ้ายครับโอ้โห ยุ่งแล้ว ยุ่งแล้วล่ะ แข้งขวากับแข้งซ้ายยุ่งแล้วล่ะ แข้งขวากับแข้งซ้ายมาแล้วทีแล้วครับตอนนี้ แข้งขวากับแข้งซ้ายคนละที โอ้ท่านผู้ชมครับมวยเด็กนี่นี่บอกว่าหอยหวานโภชนาครับแข้งขวากับแข้งซ้าย
ซ้ายของ
หอยหวานโภชนา โอ้หมัดแม่ ดูยากเลยครับ ดูยากเลยครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ เรากำลัง เรากำลัง โอ้ เบนซินความถี่มาแล้วครับใช้ความถี่ แข้งขวากับแข้งซ้ายซ้ายลำตัว ขวาโดนซ้ายกินเปล่าเอายุ่งแล้วครับ ปลายยกปลายยกที่สี่โดนเข่าอีกทีคืนด้วยแข้งขวา อย่ารับนะแข้งขวาก็ได้แข้งขวาคืน โอ้โหเสียงเชียร์ ดังจริงๆ ดังจริงๆเข่าเสียบเสียบกับหมดยกกับโม ยกสุดท้ายครับใครจะเข้าป้ายครับท่านผู้ชมครับตามกันต่อ โอ้โหยกสุดท้าย ขอบคุณคนริมคลองครับว่าก็ร่อยมากเลยครับก็ร่อยจริงๆครับ คุณรณพีบอกมันไม่ใช่ว่าคุณรณพีเขาชมทุกวันครับน้องเจมส์ น้องเจมส์ธัญวิทย์บอกก็ชมทุกวันเหมือนกัน โอ้โหยังสู้กันต่อเลยครับ ยังสู้กันต่อครับไม่รู้ครับดูยากจริงๆครับ เดินเลยฮะทันเทพแข้งซ้าย โยนเข่าคืนตีเข่า ตีเข่าตีเข่า ตีเข่า ตีเข่าครับต่างฝ่ายต่างตีต่างตายต่างฝ่ายต่างตี เดินแล้ว เข่าคืนด้วยเข่า บิดบิดลงไป เอาละฮะบิดลงไปแล้ว มือไม้ ทันเทพมาเดินเอายกสุดท้าย เข่าตี เข่าตี โดนเข่าซ้ายคืนขวาตีโดนขวาคืน โอ้โห ราชามวยเด็ก ราชามวยเด็กนั่นคือหอยหวานโภชนา ตั้งกำแพงแล้ว ลากลากตีอ้าว ทุกอย่างใช้หมดครับทุกอย่างใช้หมดแล้วครับวันนี้ ที่สุดของที่สุดมีเท่านี้ทีบโดนศอกแข้งขวา เข่า จับกดไม่ลงกดไม่ลงต้องตี กดไม่ได้ต้องตีตีต้องตีให้ได้ โอ้โห ปลายยกปลายยกครับ ปลายยกนะฮะ มือโบกมือโบกไม้ไม่รู้เลยครับตอนนี้อ้าวหมดยกครับหมดยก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  เดี๋ยวดูคะแนนครับเดี๋ยวดูคะแนนสักครู่ สุดยอดครับคู่นี้สมราชามวยเด็กครับหอยหวานโภชนาทำให้ท่านผู้ชมพึงพอใจอีกแล้วครับ กรรมการลงแมนแล้วสุดท้ายไปที่น้ำเงินครับ ทันเทพจานีทัพฟ้าครับเบียดเอาชนะไปได้เข็มฉีดยาของทีมงานบูมเด็กเซียนทู่ครับ